สวัสดีครับเพื่อนๆ ในครั้งนี้ผมมีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์มาเล่าสู่ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ดังประเด็นบนหน้าจอนี้นะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนครูครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำ วิธีการในการคำนวณค่าอำนาจจำแนก ของข้อสอบแต่ละข้อนะครับ ที่ผ่านมานะครับในคลิปต่างๆที่ผ่านมาผมแนะนำเพื่อนๆให้ พัฒนา การ เฉลยข้อสอบนะครับโดยใช้โปรแกรม Spreadsheet ที่เอาเข้ามาเป็นเครื่องมือในการตรวจข้อสอบนะครับหลังจากตรวจข้อสอบแต่ละข้อนักเรียนแต่ละคนแล้วครูก็จะได้ คะแนนของเด็กแต่ละคนออกมาแล้วก็เอาคะแนนไปบอกเด็กนะครับ แล้วหลังจากนั้นทางวิชาการในการศึกษาคุณภาพของแบบทดสอบ หรือข้อสอบแต่ละข้อนั้นก็จำเป็นจะต้องศึกษาอำนาจมีความมีอำนาจ ความมีความยากหรือมีความง่ายมากน้อยเพียงใด นะครับ ในกรณีนี้ เราก็พบว่าข้อที่สี่ ไม่รู้ว่าถามว่าอะไรข้อที่สิบแปดไม่รู้ว่าถามว่าอะไรนะครับ มันมีอัตราของ ความยากนะครับก็คือตั้งแต่ศูนย์ นะครับแล้วก็ไม่ถึง สองไม่ถึง จุดศูนย์ไม่ถึงจุดสองนะครับตั้งแต่ศูนย์จนถึงจุดสอง สองข้อนะครับ ไม่ถึงนั่นหมายความว่าข้อนั้นมีความยากข้อสอบยากนะครับถ้าดูโดยตาเปล่านี่เราก็จะเห็นเองว่า จำนวนของข้อนี้มีอัตราผู้ตอบถูกเพียง สองคนเท่านั้นเอง ข้อนี้ยิ่งหนักเลยตอบถูกคนเดียวนะครับนอกนั้นก็ที่เป็นช่วงสีเขียวเนี่ยก็คืออัตราการยอมรับได้ว่าข้อสอบใน ชุดของแบบทดสอบนั้นเนี่ย แต่ละข้อมีอัตราการยอมรับ ที่ยอมยอมรับได้นะครับข้อสังเกตในตัวอย่างนี้จะไม่มีข้อใดที่ ง่ายจนเกินไปนะครับแต่ก็เนี่ยปริมๆนะครับก็ยังยอมยอมรับได้อยู่นะครับยังยอมรับได้อยู่ ดังนั้น หลังจากที่ได้ คำนวณค่าความ ยากหรือความง่ายของข้อสอบมาแล้วเนี่ยอันดับต่อไปเราจะต้องคำนวณค่าอำนาจจำแนกว่าอำนาจจำแนกระหว่าง เด็ก ทั้งทั้งห้องเนี่ยสิบห้าคนที่ในตัวอย่างเนี่ย มีจำนวนกี่คนที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของเด็กเก่ง จำนวนกี่คนที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของเด็กอ่อนนะครับจากฐานของการตรวจข้อสอบนะครับ วิธีการก็คือให้ เปิดชีตใหม่ขึ้นมาหนึ่งชีตนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกพิมพ์คำว่าอำนาจจำแนกเลยครับอำนาจ จำแนก นะครับ แล้วก็ enter นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือไปที่ชีตคำว่าเฉลยข้อสอบ ผม copy มาทั้งหมดเลยตั้งแต่ชื่อตัวข้อสอบนะครับ ชื่อเด็กแล้วก็คะแนนสอบของเด็ก คัดลอกมาเลย คลิกหนึ่งครั้ง มาที่ชีตอำนาจจำแนก เริ่มต้นที่เซลล์ เอ หนึ่ง เลยครับ วิธีการอย่าเพิ่งเพสลงไปตรงๆนะครับ ให้คลิกที่ dropdown ก่อน แล้วมาวางค่าที่เป็นตัวนี้นะครับ เอาเฉพาะค่าเฉยๆมา เพราะเนื่องจากว่าเวลาที่เรา Copy มาสักครู่นี้ในเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ย เขาจะมี คำสั่งมีฟังก์ชัน มีอะไรต่ออะไรติดมาด้วยนะครับ แม้กระทั่งคะแนน แต่เราไม่ต้องการครับ เราต้องการแค่ ข้อความ ที่มันแสดงถึงการตอบถูกตอบผิด เราต้องการแค่นั้นนะครับ ในขั้นตอนต่อไป ผมจะ เรียงลำดับคะแนนของเด็กนะครับ ว่าตั้งแต่คนที่หนึ่งจนถึงคนสุดท้ายเนี่ย ใครที่อยู่เป็นอันดับที่หนึ่งจนถึงสุดท้าย ผมใช้วิธีการอย่างนี้ครับ ผมคลิก เลือกทั้งหมด ไม่ต้องเลือกจำนวนชื่อข้อนะฮะ เอาตั้งแต่ชื่อนักเรียนจนถึงคะแนนของคนสุดท้ายเนี่ย หลังจากนั้นไปที่คำสั่ง เรียงลำดับ และเรียงลำดับกำหนดเอง นะครับ ให้เลือกที่คอลัมน์ V ก็คือคะแนนสอบ ตรงนี้ไม่ต้องยุ่งเลยค่าในเซลล์ แล้วเลือกจาก มากไปน้อยให้อาให้เป็นมากไปน้อยนะครับ มันจะขึ้นเป็นคำว่าอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ครูเลือกเป็นค่ามากไปน้อย แล้วตอบโอเคตกลง เห็นไหมครับ เขาจะเรียงลำดับมาให้ว่าตั้งแต่คนที่หนึ่งจนถึงคนสุดท้ายมีคะแนนสอบเท่าไหร่ จะสังเกตได้ว่าชื่อนักเรียนจะเปลี่ยนไปแล้ว เจ้า เอ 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 เนี่ยมาอยู่ ข้างล่างเลยนะครับ แต่จำนวนสักกี่คนล่ะ ที่จะบอกว่าไอ้คนไหนคือกลุ่มสูง ไอ้คนไหนคือกลุ่มต่ำ จะมีสักกี่คน ผมใช้วิธีอย่างนี้อ่ะเริ่มต้นที่ผมนับจำนวนนักเรียนก่อนนะครับ การนับจำนวนนักเรียนผมเริ่มที่เซลล์ เอ สิบเจ็ด นะครับ ผมพิมพ์ ฟังก์ชันเท่ากับ เขา A C O U N T เขา A นะครับ แล้วเปิดวงเล็บ แล้วก็ทำ ขอบเขตว่าเราจะนับตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหน เสร็จแล้วตอบโอเคหรือ enter เลย เราก็จะได้จำนวนเด็กมานะครับ ทั้งหมด สิบห้า คน นะครับ ทีนี้ ในกรณีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตทำเป็น ชื่อข้อไว้ด้วย เพราะเดี๋ยวมันจะต้องเลื่อนลงข้างล่าง อันนี้คือข้อหนึ่ง นะครับ ข้อสองนะครับ ก็ทำตามนี้ หนึ่ง สอง ไปจนถึงข้อสุดท้ายเลย ข้อสุดท้ายเลย เมื่อกี้จำได้ไหมครับว่าข้อไหนที่มีมีมีแผลอยู่ก็คือข้อสี่กับข้อสิบแปดอ่ะเรา เอาข้อสี่ทำ mark ไว้ก่อนว่าเขามีประเด็นนะ มีประเด็นกับข้อสิบแปดนะ ข้อสิบแปดมีประเด็นอยู่นะครับ ก็คืออัตรา อะไรอะ มันยากอะนะครับหรือง่ายไปแต่ในกรณีนี้คือมันยากไปเอาเราทำมาก่อน เราต่อมาครับเราจะใช้เทคนิคในการ แบ่งกลุ่มเด็กโดยใช้เทคนิค ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจุงเตฟาน ไม่ต้องถามว่าทำไมต้องใช้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจุงเตฟาน มันอาจจะมีตำราอื่นๆที่แบ่ง เปอร์เซ็นต์ที่ไม่เท่ากันนะครับแต่ในกรณีนี้ผมใช้ของจุงเตฟานที่ได้รับความนิยม กว้างขวางมากผมเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ผมพิมพ์คำว่า ใช้เทคนิค ใช้ เทคนิค นะครับ ผมพิมพ์ตรงนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วตรงนี้ก็คือให้เครดิตเขาหน่อยของ จุง เตฟาน ผมให้เครดิตเขาหน่อยนะครับของจุงเตฟาน หลังจากนี้ในเซลล์นี้ ผมจะคำนวณว่าไอ้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของไอ้คนทั้งหมดสิบห้าคนเนี่ยมันทั้งหมดกี่คน คำนวณด้วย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 ตัวเลขง่ายๆครับแต่ณตัวอย่างนี้ผมใช้ สเปรดชีตคำนวณก็พิมพ์ เท่ากับ เอาจำนวนของเด็กทั้งหมดมาก็คือเซลล์ เอ สิบเจ็ด ไม่ได้เอาตัวเลขมานะฮะเอาชื่อเซลล์มา แล้ว คูณด้วยชื่อเซลล์ ซึ่งบรรจุค่าอยู่ก็คือ บี ยี่สิบ ซึ่งบรรจุ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Enter ปึ๊กเราก็จะได้จำนวนมาว่าถ้าเด็กสิบห้าคน คำนวณที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะได้เด็กทั้งหมด สี่จุดศูนย์ห้า เอาเลขกลมๆฮะ ก็คือสี่คนนั่นแหละนะครับและนั่นหมายความว่า เราจะ กำหนดให้ไอ้คนกลุ่มนี้ นี่คือกลุ่มสูง สี่คนนะฮะนี่คือกลุ่มสูง หนึ่ง สอง สาม สี่ผมใส่สีเหลืองไว้ก่อน สีส้มก็ได้นะครับ ส่วนอีกสี่คน ก็คือกลุ่มต่ำหนึ่ง สอง สาม สี่ไอ้นี่คือกลุ่มต่ำคือเด็กอ่อนนั่นแหละนะครับเด็กอ่อนนั่นแหละ ผมใช้สีต่างกันไป สีเป็นสีเขียวก็แล้วกันอ่ะโอเคนะให้รู้ว่าไอ้ข้างบนสีส้ม สีเหลืองส้มเนี่ยเป็นกลุ่มสูงไอ้สีเขียวนี่เป็นกลุ่มต่ำ ทีนี้เรามาดูดูสูตรครับว่าสูตรที่เราจะใช้เนี่ย เราใช้ คำนวณโดยใช้ อาร์ เอช หารด้วย เอ็น เอช แล้วก็ลบด้วย อาร์ แอล หารด้วย เอ็น แอล นะครับอะไรคือ อาร์ เอช อาร์ เอช ก็คือจำนวนของผู้ที่ตอบถูกในกลุ่มสูง อาร์ แอล ก็คือผู้ที่ตอบถูกในกลุ่มต่ำ เอ็น เอช ก็คือจำนวนผู้ที่ตอบทั้งหมดในกลุ่มสูง เอ็น แอล คือจำนวนผู้ที่ตอบทั้งหมดนะตอบทั้งหมดเนี่ยไม่จำเป็นต้องถูกหรือผิดเนี่ย ตอบในกลุ่มต่ำนะครับเราก็จะมาใช้สูตรหาอีกเหมือนกัน อ่าผมเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ ผมพิมพ์ตรงนี้ว่า อาร์ เอช แล้วก็ เอ็น เอช นะครับ ส่วนเซลล์นี้ผมพิมพ์คำว่า อาร์ แอล แล้วก็ เอ็น แอล ก็คือหาที่ อาร์ แอล แอล หาที่กลุ่มสูงกับกลุ่มต่ำนั่นแหละ วิธีการหาก็คือ ให้ไปนับด้วย ฟังก์ชันในการนับ count if ในกลุ่มสูงนะครับ ผมใช้คำสั่งนี้ ให้เห็นง่ายๆนะครับเห็นง่ายๆ ผมพิมพ์เท่ากับ แล้วหาคำว่า true อันนี้คือผู้ที่ตอบถูกในกลุ่มสูงนะ ใช้คำสั่ง count if เปิดวงเล็บ เราก็เอาเมาส์มาคลุมในกลุ่มสูงเนี่ยอย่าคลุมทั้งหมดนะฮะ เอาแค่กลุ่มสูงนะฮะ แล้วใส่คอมมา เปิดเครื่องหมายคำพูดหา คำที่ แสดงถึงการถูกก็คือ true แล้วก็ปิดวงเล็บ enter เราจะได้จำนวนมาว่าไอ้กลุ่มสูงเนี่ยตอบถูกสี่คน ถูกไหมเนี่ย มันตอบถูกสี่คนนะไอ้กลุ่มสีส้มเนี่ย ถูกสี่คน แล้วคำถามคือ แล้วจำนวนของกลุ่มสูงเนี่ยกี่คน ก็ใช้คำสั่ง เท่ากับ เขาครับ C O U N T เขา A เขาจะนับจำนวนเซลล์ที่ไม่ว่าง นะครับ ก็คือตรงนี้ อันนี้ของกลุ่มสูง ตอบ enter เราก็จะได้เลขสี่มา ในทำนองเดียวกันกลุ่มต่ำ กลุ่มต่ำ อันนี้ นะครับ ใช้คำสั่งอะไรครับ เขา if นะฮะ เท่ากับ C O U N T I F แล้วเปิดวงเล็บ เพื่อที่จะมาหาไอ้กลุ่มต่ำเนี่ยมันมีคนตอบถูกกี่คน ใส่วงใส่คอมมาเปิดเครื่องหมายคำพูดแล้วหาคำว่า true T R U E ปิดวงเล็บ enter ปึ๊ก เห็นไหมครับ ในกลุ่มต่ำตอบถูกคนเดียว เราเล่นเป็นกลุ่มนะ เราไม่ได้เล่นทั้งหมดนะ แล้วในกลุ่มต่ำมีทั้งหมดกี่คน ก็ใช้คำสั่ง count A เท่ากับ C O U N T A แล้วก็เปิดเครื่องหมายวงเล็บ แล้วก็คลิกขอบเขตว่าจะนับตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหน enter ในกลุ่มต่ำมีทั้งหมดสี่คนนี่ไงหนึ่ง สอง สาม สี่กลุ่มสูงอ่ะก็สี่คนเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่นี่สูตรของเขาเป็นไงครับ สูตรของเขาก็คือให้เรานำเอา อาร์ เอช หารด้วย เอ็น เอช อาร์ เอช หารด้วย เอ็น เอช อ่าดูนะ เอาตรงนี้เท่ากับ อาร์ เอช ก็คือเซลล์นี้ หารด้วย เอ็น เอช ก็คือเซลล์นี้ Enter เราก็จะได้ค่าตัวเลขมา ถูกไหมครับ อันนี้เหมือนกัน เราก็เอา L ไปหาร L เท่ากับ อาร์ แอล หารด้วย เอ็น แอล เราก็จะได้ตัวเลขมานะครับทีนี้ในกรณีอย่างนี้ ผมจะทำเงื่อนไขไว้ก่อนว่า ถ้าข้อไหนที่มีอำนาจจำแนกอยู่ในช่วงเท่าไหร่ครับ อยู่ในช่วงจำแนกก็คือตั้งแต่ลบหนึ่งถึงบวกหนึ่งนะครับ มันจะมีค่าลบค่าบวกนะ ถ้าค่าที่อยู่ตั้งแต่ศูนย์อ่าตั้งแต่ลบหนึ่งจนถึงศูนย์ผมจะให้เป็นเลขสีแดง สีแดงนะ อ่า ผมคลิกอย่างนี้ คลิก แล้วไปที่คำสั่งจัดการ สร้างกฎใหม่ขึ้นมา ไปที่จัดการรูปแบบเซลล์ ค่าไหนที่อยู่ระหว่างศูนย์จนต้องลบหนึ่งครับ ลบหนึ่งและศูนย์ดังนั้นรูปแบบเป็นไงครับ การเติมผมเอาสีแดง ส่วนฟอนต์ผมเอาอัตโนมัติก็คือเป็นสีดำ ตอบโอเค ตอบโอเค ข้อนี้จะไม่ติดสีแดงเพราะมันเป็นเลขหนึ่งอ้าวอันนี้ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกัน ก็คือไปที่คำสั่งจัดการรูปแบบ สร้างกฎใหม่ขึ้นมา จัดรูปแบบเซลล์ที่มีอยู่ อยู่ระหว่างศูนย์เอาลบหนึ่งสิ ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง จนถึงศูนย์นะครับ รูปแบบเป็นไงครับ เหมือนเดิมครับ เติมสีแดง ฟอนต์อัตโนมัติเป็นสีดำ ตอบโอเค ตอบตกลงนะครับ หลังจากนี้ เราจะทำการ Autofill ไปจนถึงข้อสุดท้าย คลิกปึ้งเห็นไหมครับ หลังจากนี้เรายังไม่รู้หรอกว่าข้อไหนที่มันหลุดสเปค เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา ไอ อาร์ เอช ก็คือค่านี้กับค่านี้มาลบกันซะก่อนนะเพราะเขาเอาจำนวน อาร์ เอช เอา H เนี่ยตั้งแล้วก็เอา L นะครับดังนั้น R ค่า R ค่า R นะค่า R R เท่ากับ ก็เอาอะไรลบอะไรครับ เอาจำนวนนี้ตั้ง ลบด้วยจำนวน นี่ครับ ลบด้วย L เห็นไหมครับ ตอบตกลง จากนั้นเราก็จะได้ข้ออ่าอ่าอ่าจัดรูปแบบหน่อย มาที่นี้นะครับ เหมือนเดิมครับ อยู่ระหว่างลบหนึ่งจนถึงศูนย์นะครับแล้วตอบตกลงอีกทีสิ จัดการกดใหม่อ่ายังไม่ได้ใส่สีให้มันอ่าแล้วฟอนต์เป็นอัตโนมัตินะครับ ตกลงแล้วก็ตกลง แล้วก็นำไปใช้นะครับ ข้อไหนที่มันติดสีแดงนะครับ ข้อไหนติดสีแดงก็ตัดเขาออกซะอ้าวแล้วก็ทำ auto fill ดูสิครับ มีข้อไหนติดสีแดงบ้างครับ มีครับ ข้อนี้ครับ ข้อที่เท่าไหร่ครับ ข้อที่ข้อที่ยี่สิบใช่ไหมฮะทำจำนวนข้อซะหน่อยเอาที่ละกัน ข้อหนึ่งข้อสองนะครับทำ auto fill ไปนะครับ ข้อนะครับก็อาจจะทำสีเหลืองเป็นขั้นไว้สักหน่อยเดี๋ยวงงนะครับทำสีเหลืองอ้าวเอานะครับ มีข้อไหนหลุดสเปคบ้างไหมครับ มีข้อไหนหลุดสเปคบ้างไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ ทุกข้ออยู่ในสเปคหมดเลย นั่นหมายความว่าอ๋อมีข้อเดียวครับที่หลุดสเปค แล้วแถมดูซิครับข้อตีความหมายอย่างนี้ครับก็คือว่าข้อ ยี่สิบ เนี่ยมีอัตราความยากหรือความง่ายเนี่ยรับได้ แต่อัตราการมีอำนาจจำแนกไม่ไม่ชัดเจนนะครับไม่ชัดเจนนะครับ ส่วนข้ออื่นๆนะครับก็ไม่ติดอะไรข้อ สี่ ที่มันเคยติดมาก่อนเนี่ยเมื่อมาคำนวณอำนาจจำแนกแล้วเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ติดอะไรไม่ติดอะไรนะครับ ทีนี้ถ้าลองมาทำตารางให้เห็นชัดเจนดูสิครับนะครับผมใช้เวลาสั้นก็คือเอาข้อที่หนึ่งมาตั้งนะครับแล้วก็เอาค่าของความยากหรือความง่ายนะครับเอามาใส่นะครับวิธีการใส่ก็คือ refer ใช้คำสั่งที่เกี่ยวข้องนะครับคุณครูอาจจะทำตามนี้ก็ได้นะครับแต่อันนี้ด้วยเวลาอันสั้นนะครับผมใช้วิธีการ ไปเอาค่ามาข้อสี่เนี่ยความยาก นะครับอยู่ที่ ตามนี้แต่มีอำนาจจำแนก พอสมควรนะครับส่วนข้อสิบแปดที่มี ยากสุดๆเนี่ยอำนาจจำแนกเขาพอได้นะเกือบ ไม่พอได้ละเกือบดีเลยแหละแต่มีข้อเดียวคือข้อยี่สิบนะครับ ยากก็ยาก อำนาจจำแนกก็แถมไม่ได้ด้วยดังนั้นถ้าจะพิจารณากันก็คือข้อยี่สิบเนี่ย ตัดทิ้งซะ ตัดทิ้งซะ นะครับไม่ต้องเอามาใช้เพราะมันก็เกินเยียวยาตัดทิ้งซะ นะครับแต่ข้ออื่นๆก็ยังพอจะเก็บไว้ได้ นะครับพอจะเก็บไว้ได้แต่ถ้า จะไม่เอาเลยคือไม่เสียดายข้อสอบก็ตัดทิ้งไปซะข้อนี้ก็ตัดทิ้งซะไม่ว่ากันนะครับแต่เสียดายข้อสอบไปปรับปรุงข้อสอบสักหน่อยเพราะอำนาจจำแนกเขาดีนะครับอำนาจจำแนกเนี่ยดีทีเดียว นี่คือวิธีการพิจารณา แบบทดสอบว่าถ้าเราออกข้อสอบมา จำนวนหนึ่งนะครับแล้วเอาไปให้เด็กก็ลองทำดู เด็ก ลอง pre-test ดูแล้วค่าอำนาจจำแนกดี แต่มีความยากก็พิจารณาดูว่าควรจะตัดหรือควรจะเก็บไว้แต่ถ้าข้อไหนที่ประเภทติดสีแดงตั้งแต่เริ่มต้นนะครับติดสีแดงตั้งแต่เริ่มต้นก็ จะไม่เก็บก็ไม่เก็บนะครับยากก็ยากอำนาจจำแนกของเด็กก็ไม่ชัดเจนนะครับเพราะเพราะติดลบนะครับก็ ตัดออกไปซะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ นำเอามานำเสนอในเรื่องของการหาอำนาจจำแนกและก็ความ รีเฟอร์ถึงความค่าความยากของข้อสอบด้วยผมขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ